สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยประเด็นเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นการรีวิวคู่ระหว่างสโมสรยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดปะทะกับสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลคู่นี้ จบด้วยการที่เสมอกัน1-1 นาทีบาปของ ลีดส์ยูไนเต็ดก็สามารถกระชาก1แต้มจากสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จะได้3แต้มอยู่แล้ว แล้วคู่นี้จะเป็นมาอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะมาคุยประเด็นให้ฟังว่าเกมนี้ มีความสำคัญต่อสโมสรลิเวอร์พูลยังไงลิเวอร์พูลไม่สามารถเอา3แต้มออกจากสนามของอัลแลโรดของลีดส์ยูไนเต็ดทีมที่มีฟอร์มรุนแรงที่ชนะ3แมตช์รวดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมา รีวิวให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ คือหงส์แดงลิเวอร์พูลครับทำแต้มหล่นอย่างน่าเสียดายมากนะครับคือด้วยการถูกลีดส์ยูไนเต็ดบุก เชือด1แต้ม ที่ลิเวอร์พูลจะได้3แต้มออกจากบ้านอีกไปแล้วนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่6นะครับมี53คะแนนครับตามหลังสโมสรเวสต์แฮมทีมอันดับ4ถึง2คะแนนครับเวสต์แฮมมีอยู่55แต้มนะครับ ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดครับมีอันดับที่10มี46คะแนนนะครับซึ่งเป็นเกม Monday Night ที่ผ่านมานะครับคือเกมวันจันทร์ ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่แมตช์แรกนะครับสโมสร ลีดส์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะลิเวอร์พูลในบ้าน4-3ซึ่งเป็น เกมที่ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับ ผลสกอร์ที่ว่า ตอนที่ก่อนลงสนามนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดครับ ก็มาด้วยการที่ว่าแพ็คแล้วสวนกลับคือพวกแพทริกแบมฟอร์ด สจวตดักลาไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับแล้วก็แจ็คฮาริสันครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวเก่งของสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปตอนนี้ครับก็ได้พักมูฮัมเหม็ดซาลาห์ ลงนะครับก็ส่งสามประสาน มาเน่โฟมิโนแล้วก็ดิเอโกโซตานักเตะที่ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีพอสมควรครับแล้วก็ คู่เซนเตอร์ก็พวก ฟาบินโยแล้วก็ซานคาบักนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่ดีแล้วก็ แบ็คขวาฟอร์มร้อนแรงครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับ นาทีที่31ครับลิเวอร์พูลมาได้ประตูนำ1-0จังหวะที่ดิโก้โซต้านะครับเปิดบอลยาวข้ามให้กับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็หลุดกับดักรับหน้าแล้วก็ ทำการตัดบอลมาให้มาเน่นะครับไปเข้าไปง่ายๆครับทำให้ ลิเวอร์พูลนำ1-0แล้วก็เป็นการที่ว่าลิเวอร์พูลบุกหนักตลอด แล้วก็โหมบุก ซึ่งทำให้ลีดตั้งรับแบบ กระชั้นชิดกระชั้นชิดมากแต่สุดท้ายก็ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์1-0ถามว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีโอกาสจบมากแต่ไม่สามารถ จบสกอร์ลง พอที่ว่าลิเวอร์พูลก็ทำการเปลี่ยนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงครับเพื่อหวังจะเอาประตูที่2แต่ กระนั้นครับนาทีที่87ครับความพยายามของลีดส์ไม่ได้คือแจ็คแฮร์ริสันเปิดเตะมุมเข้ามาครับเป็นเดียโก้ยอเรนเต้ครับศูนย์หน้าทีมชาติสเปนครับ กระโดดโค้งเข้าไปตูนะคะทำให้ลิเวอร์พูลเสมอทำให้ลีดเสมอลิเวอร์พูล1-1ชวดโอกาสที่จะให้ลิเวอร์พูลขึ้นอันดับ4ที่ผมว่าตอนนี้ top 4ของลิเวอร์พูลเลือนลางถึงแม้ว่าจะมีแข่งหลายนัดแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มแกร่งมาพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ไม่สามารถจะเก็บชัยชนะ อะไรได้นะครับเนื่องจากฟอร์มบูดมาตลอดแล้วก็ศูนย์หน้าไม่มีทางที่ ทำสกอร์ได้ยากมากของลิเวอร์พูลถือว่าปืนค่อนข้างฝืดพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปได้ คิดที่ว่าได้ทำการเฉ่งของลูกทีมของตัวเองว่าจบไม่ลงครับเมื่อคืนครับสถิตินะครับการที่ว่าลิเวอร์พูลครับยิงเข้ากรอบ7ลูก ยิงเข้ากรอบ7ครั้ง ลีดยิงเข้ากรอบแค่5ครั้งนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นการที่ว่าลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าลีดจะครองบอลได้มากกว่าแต่การ ที่ลิเวอร์พูล เล่น ไม่สามารถที่จบเองถึงแม้ว่าจบเองไม่ได้มีการบุกแต่การบุกของต่อเนื่องของลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จบเองได้ ทำให้จบเกมลีดส์ยูไนเต็ดสามารถแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูล1-1ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ครับทำให้ลิเวอร์พูลครับถือว่าค่อนข้างลำบากนะครับมี53คะแนนอยู่อันดับที่6ตามหลังเชลซีอยู่1แต้มตามหลังเวสต์แฮมอยู่2แต้มแล้วก็ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้อยู่3แต้ม ถามว่าลิเวอร์พูลอาจจะแซงได้ไหมอาจจะแซงได้แต่ก็ถือว่าสถานการณ์ที่ลำบากพวกเลสเตอร์เวสต์แฮมกับเชลซีเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างแรงพอสมควร ครับลิเวอร์พูลไม่ง่ายครับโดนนาทีบาป top four อาจเลือนลางลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ไปฟุตบอลของถ้วยของยุโรปก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ช่องเรานะครับมี3ช่องทางนะครับมี Facebook มี YouTube มี Blockdit The Mustard Seed FC นะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจครับช่วยให้ช่องเราพัฒนาช่องที่ดีต่อไปและทำคอนเทนต์ที่ดีต่อไปให้กับ FC ของทุกท่านได้รับชมกันนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับตอนนี้เกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับโค้ชเตี้ยขออยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับก่อนออกจากบ้านครับล้างมือ ใส่ผ้าแมสนะครับแล้วก็ ช่วยกันเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อให้ผ่านสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ในท้ายที่สุดนะครับโค้ชเตี้ยก็ขอขอบคุณนะครับ FC ที่มากดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม